สวัสดีค่ะสุสเดแมโอบังประอุนสุขุสุขคนค่ะมาเจอกันอีกแล้วกับทอสกเทยซอกกราวนะคะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกท่าน มาดูการตำแตงแบบบ้านๆนะคะ กับเราสองสาวนะคะ เป็นตำแตงใส่ปลาหมึกนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนแรก
ตำแตงหมึกสาย
ตำแตงใส่หมึกสายค่ะ เพื่อนสาวก็กำลังตำน้ำพริกอยู่นะคะ
ตำน้ำพริกเลยตำพริกจ้า
ตำพริกอันนี้ก็คือก็จะลวกปลาหมึกสายนะคะ เราก็ลวกได้เลยค่ะ
เทค่อยๆนะ มันหก
มันไม่เคลื่อนเลยอุ๊ยมาแล้วค่ะ
รีบคนมันอย่าปล่อยให้มันนานให้มันสุก
คนปลาหมึกได้ไหมคะ หมึกแบบเน้นๆยั่วๆบดๆปลาหมึกสาย1 กิโลเลยนะคะ อู้ว้าว
แตงลูกเล็กนะคะวันนี้ไม่ได้ซื้อลูกใหญ่
แตงลูกเล็กก็จะออกรสชาติหวานก็จะนัวนะคะเอาแบบนัวๆเลยนะคะแม่
ได้ค่ะรับรองนัวอยู่แล้วจ้า
<laughs> นัวแบบว่าผงนัว3องค์ใหญ่นะคะสังเกตนะคะตอนนี้คือก่อนนะคะตอนหลังก็คือผงนัวก็คือจะอยู่ตรงระดับนี้เลยค่ะ อันนี้เราก็ลวกปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราก็ไปเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วรอ ตำแตงแล้วก็เทใส่ได้เลยค่ะอุ้ยปลาหมึกแบบว่า น่ากินมากนัวมากที่ภูเก็ตราคาโลละ200 บาทนะคะสำหรับปลาหมึกสาย
ไม่เท่ากันทุกวัน
บางวันก็จะลดลงหน่อยค่ะอาจจะ180หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ที่ซื้อคือ200 บาทค่ะ
220ก็มี มารอชิม
อู้ สีสันเริ่มจะสดใสแล้วนะคะ
มะนาว2ลูกปกติไม่ใส่มะนาว2ลูกนะ
อันนี้คือแม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวซาร่าโตลี่ค่ะ ต้องเอารสจัดๆหน่อยเนาะมันจะได้เข้ากับ ปลาหมึก ใส่ผงโอวัลติน
ใส่โอวัลตินไปด้วยนะคะ
<laughs> ใส่โอวัลตินด้วยนะคะ ได้ยินเสียงครกแล้วคือเหมือนจะนัวนะคะ
เฮ้ยปลาหมึกยังร้อนอยู่เลย โอ๊ย ปลาหมึกยังร้อนอยู่เลยค่ะ
ก็เพิ่งต้มเมื่อกี้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อุ้ยดูปลาหมึก อู้อู้อู้
ซูมใกล้ๆจ้า
อู้ สีสันสวยงามใช้ได้มากเลยค่ะเพื่อนสาว มาเด้อจ้า มากินน้ำกันเด้อจ้า โมเด้อแมวบองประโอน
เอาชิมให้ดู
กินกับมือนะคะ ถึงจะได้รสชาติ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมจัดโต๊ะแล้วค่ะ โอเคจ้า มาเด้อจ้า อุ้ยดูปลาหมึก ดูปลาหมึกพี่น้อง ปอชิมสิคะ
มาจ้าจะชิมให้ดูแบบสดน้ำแบบยั่วๆด้วยนะ ขอแบบคำโตๆเลยนะ อืมอืมอืม
อุ้ยน้ำลายแตกตามแล้วอ่ะ
อืม
อ๋อยหิวแล้วต้องกินแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ก็
อยากให้ความคิดเห็นอะไรก็สามารถติชมกันได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทสกสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ